ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม THE LAW นะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ mod ของเกม Red Dead Redemption 2 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนลง mod ที่มีชื่อว่า หนึ่งเก้าแปดเก้า Luger P ศูนย์ แปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปืน Luger ที่อยู่ในยุค หนึ่งแปดเก้าแปด นะครับ ผมได้ค้นหาแล้วก็เป็นปืนที่มีอยู่จริงนะครับ มีลิขสิทธิ์อยู่จริง ก็ใช้อยู่หลายประเทศนะครับ ในตอนนั้นนะ ตั้งแต่ปีคศหนึ่งแปดเก้าแปด ถึง หนึ่งเก้าสี่แปด นะครับ ยุคสงครามโลกเลยนะครับ ที่มันถูกใช้เรามีข้อมูลก็ไปหาอ่านกันได้นะครับ ก็สนุกดีนะ อ่านเพลินดี อ่านก็เรียนรู้ประวัติของมันนะครับ โอเค เมื่อเรารู้จักมันแล้วว่ามันคือปืนที่มีอยู่จริงบนโลกนะครับ เราก็จะมาโหลดกันเลยนะครับ ก็อย่าลืมโหลดม็อดพื้นฐานกันด้วยล่ะ ไปที่ไฟล์แล้วก็กด Manual Download นะครับ ผมก็โหลดอันบนสุดเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องโหลดก็ได้นะ ผมจะโหลดแค่ม็อดปืนนะครับผม เมื่อเราโหลดมาแล้วก็จะเป็นไฟล์ zip แบบนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยนะ ให้เราทำการ copy folder Luger P ศูนย์ แปด นะครับ กด copy ให้เราไปที่ไฟล์ Red Dead ที่เราติดตั้งนะครับ ให้เราเข้าไปที่ไฟล์ แอล เอ็ม แอล กดวาง ผมก็ลงไปแล้วมันก็เลยขึ้นใน replace นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยลงมันจะขึ้นหน้านี้มาแทนนะครับ ก็กด continue ไปอย่าลืมติ๊กถูกด้วยล่ะ ก็ลงแค่นี้ จากนั้นให้เรากดย้อนกลับหนึ่งทีนะครับ ให้เราไปที่ Mod Manager เปิด mod manager dot U I สำหรับใครที่เปิดไม่ได้ให้กดคลิกขวานะครับ คลิกขวาให้เรามารันคำว่า run as admin นะครับ เปิดแบบนี้นะครับ ชื่อแบบนี้ให้เรากด อ่า กด yes หนึ่งทีนะครับ ถ้ามันขึ้นให้กด yes ก็กด yes นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้มานะครับ ให้เราไปที่ช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันค้าง โอเค ให้เรามาที่ลูกศรวงกลมตรงนี้นะครับ จะมีลูกศรอยู่สองอัน เป็นวงกลมก็กดหนึ่งครั้งนะครับ ก็แค่นี้ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ไปตั้งค่าในฟันเฟืองก็อย่าลืมไปตั้งค่านะครับ มันจะให้หาไฟล์เกมให้เจอเฉยๆนะครับ เมื่อหาไฟล์เกมเสร็จแล้วก็กดเซฟตรงนี้นะครับ ก็กากบาทออกไปได้เลย ก็ลงประมาณนี้ก็ไปเจอกันในเกมเลยครับ ว่า mod จะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมกันแล้วนะครับผม อันดับแรกให้ท่านผู้ชมไปที่ร้านปืนที่ไหนก็ได้ของเมือง Red Dead นะครับ ผมก็เลือกที่จะมาวาเลนไทน์นะครับ ใครอยู่ที่โรสก็ไปที่โรสนะครับ ใครอยู่ที่เซนต์เดนิสก็ไปเซนต์เดนิสนะครับ หาทางที่ใกล้ที่สุดนะครับ ส่วนสตรอเบอรี่ไม่มีร้านปืนนะครับ เสียใจด้วยอีอี <laughs> โอเค ก็มากันเลยนะครับ ไป มันจะอยู่ในโหมดปืนพกนะครับไม่ใช่ปืนลูกโม่นะ
Let's have a look.
ผมก็ลงม็อดไทยนะครับ ให้เราไปที่ปืนพก แล้วเราเลื่อนหาครับว่าปืนออโต้กึ่งอัตโนมัติอะไรประมาณนั้นนะครับเนี่ยปืนพกกึ่งอัตโนมัติก็เจอแล้วนะครับ ม็อดเมื่อกี้นี้เขาก็ได้เปลี่ยนหน้าตาของไอ้เนี่ยไอ้หน้าเนี่ยใหม่นะครับกลายเป็นปืนที่เป็นของจริงอ่ะไม่ใช่ปืนไอ้เมาเซอร์ที่เราเคยเห็นนะครับก็กดซื้อได้เลยนะครับเป็นคนละโมเดลกันนะ อ่า ก็ลักษณะเราก็จะไม่คุ้นหน้ากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแต่งกันหน่อยนะครับ
How about you get some new sights for this, huh?
สีเหลืองมันแปลกๆอ่ะ เอาสีน้ำตาลก็แล้วกันนะครับ ตัวปืน ความยาว
I bet this'll shoot better with some new sights.
อ่ายาวขึ้น หน่อย
You'll love it.
จะได้เท่ๆนะครับ อันนี้คืออะไร ลำกล้องเกลียว ไม่ไม่ต้องแต่งก็ได้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ศูนย์ยิง
How about you get some new sights for this, huh?
ปืนที่ลงม็อดมันก็ปรับแต่งอะไรไม่ค่อยเป็นนะครับก็ช่างมันเถอะแมว ออกไปสไตล์บ้าง วัสดุ
I'd just like to give this a personal touch with some engraving.
นี่ก็แต่งเป็นสีเงินเลยสิครับ เอาให้แม่งสีเงินให้หมด สีเหล็ก เพื่อความสวยงามยัดเข้โอ้โห ว้าวมาก ใช้ลายไม่ได้เพราะเป็นหมดนะครับ แกะสลัก ไม่ได้เหมือนกันนะครับ วาย เอ็ม ไม่ได้ เคลือบเงา เคลือบเงาได้นะ ครับ
Why don't you just pick something and move?
เอาสีอะไรดีนะครับสีดำจับ สีนี้ก็แล้วกันนะครับ สี dark walnut เหมือนสีเทาเลย วาย เอ็ม แต่งอะไรได้ไหมไม่ได้ ไม่ต้องครับด้ามสีเทาสวยกว่านะครับ กระสุนก็ซื้อมาหน่อยครับ สามสิบนัดซื้ออีกเป็นหกสิบนัด เหลือๆนะครับ ก็หมดละสำหรับการแต่งปืน ปืนลูเกอร์นะครับเขาเรียก อ่า เราก็มาดูปืนกันนะครับเดี๋ยวขอ ไปอยู่ตรงที่มีแสงแดดกันนะครับ จะได้เห็นอะไรชัดๆ มากดแท็บแล้วก็กดคลิกเมาส์กลางนะครับ จะเป็นการดูปืนของเรานะครับ อือหือสีนี้สวยแล้วนะสีเหล็กสีเงินอลูมิเนียม ขยาย เล็งปืน กลับ เปลี่ยนมุมมองได้นะครับ เล็งปืน เท่จัด ซูมได้ อ่า เดี๋ยวเราขอไปยิงข้างนอกเมืองนะครับ เดี๋ยว มึงจะถือปืนทำไมล่ะ เดี๋ยวก็ยิงไส้แตกแม่งเลย <laughs> แต่เดี๋ยวก่อนนะ ขอไป ทดสอบปืนก่อนนะครับ ก็มีคนเป่าอะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้ที่เขาเป่าเรียกว่าอะไร ช่างมันเถอะ <laughs> จำไม่ได้เหมือนกัน แต่ผมชอบนะ ชอบเสียงมัน โอเค เราอยู่ตรงต้นไม้ต้นนี้ก็แล้วกันนะครับ ยิงปืนเล่นกันเถอะทุกคน เสียงปืนก็กล้องนะครับ ก็เป็นเสียงเดิมของตัวเกมหลักนะครับ เขาไม่ได้ทำเสียงปืนมาให้ โยยิงรัวได้เลยนะครับ บรรจุอยู่แปดนัด ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับเนี่ย อนุภาค ก็ประมาณนี้ สภาพดีนะครับ พอเพิ่งซื้อใหม่ๆมือหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับปืนลูเกอร์นะครับ เป็นยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ก็ขอให้สนุกกับปืนใหม่นะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ